มีสาวๆบ่นอยากกินยำขนมจีนนะครับ แล้วนี่ก็คือส่วนประกอบนะครับ ถั่วฝักยาวผักชีฝรั่งนะฮะ น้ำตาลปี๊บ ปูอัดนะฮะพริกป่น ขนมจีน น้ำมะขามเปียกนะฮะ แล้วก็น้ำปลานะครับ แล้วก็แคบหมูครับ นี้เราก็จะมาทำน้ำยำก่อนนะครับ ก็ น้ำตาลปี๊บนะฮะ น้ำปลาครับ แล้วก็น้ำ มะขามเปียกนะฮะ กับน้ำเปล่านะครับ แล้วก็เอามาตั้งไฟครับ รสซิ่ง โอเคครับ แล้วก็ตั้งไฟอ่อนๆนะครับ ก็หมั่นคนหน่อยนะฮะ ไม่ต้องทำให้ข้นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูครับสักครู่ครับ แล้วตอนนี้น้ำยำ ก็ ได้ที่แล้วนะฮะ เดี๋ยวเราขึ้นมาพักให้มันเย็นครับ นี่ก็ทุกอย่างก็พร้อมแล้วครับ ทีนี้ก็จะยำแล้วนะครับ ก่อนอื่นเราก็ใส่น้ำยำนะครับ ที่เราเคี่ยวไว้เมื่อสักครู่นี้นะฮะ ตามด้วย ปูอัดครับ อ๋อพริกป่นเหรอ ได้ ระวังจะเผ็ดนะครับ แล้วก็ถั่วฝักยาวนะครับ ผักชีฝรั่งครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะ ผมว่ากะละมังจะเล็กไปแล้วนะฮะ ตามด้วยขนมจีนเลยครับ นะทีนี้ก็คลุกเคล้าเลยนะครับ สรุปแล้วเล็กจริงๆครับ ได้ที่แล้วนะครับยำขนมจีนครับ ทีนี้ก็มาจัดใส่จานครับ ครับ ทีนี้ก็ มาจัดใส่จานครับ โรยด้วยแคบหมูที่เราเตรียมไว้นะฮะ หักๆหน่อยก็ได้ นี่ครับ ยิ่งโรยเยอะๆยิ่งอร่อยนะครับแคบหมูกินกับขนมจีนนะครับ นะฮะของกรอบๆนะครับ แซ่บอีหลี เสร็จแล้วครับยำขนมจีน